สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูรถ Civic FB ปี 2014 คันนี้ไมล์150,000รถบ้านเดิมๆเดิมๆอันดับแรกที่เราจะดูนี่เดี๋ยวให้ดูห้องไอ้ภายในเราดูห้องเครื่องก่อน ดูกันแบบเร็วๆเลยแล้วกัน คานเดิมฝาโปร่งเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับ สวยๆ ภายในยังใหม่อยู่เลย สวยๆเลยคันนี้นั่งสบายด้วยกว้างเบาะอย่างนี้มันเป็นลายของรถเดิมนะรถเดิมก็น่าจะเป็นลายอย่างนี้มั้งแต่สวยอะเป็นเอกลักษณ์นี่สตาร์ทให้ดู รถเดิมชึ่งเดียวไงก็ติดพวงมาลัยนี้ multifunction นะท้ายเดิมเนี่ยเดิมเดิมเดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้ว นี่ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย นี่ติดมาให้นะลูกค้าเดิมก็ติดมาให้นะเซ็นเซอร์ถอยหลัง อันนี้เดี๋ยวดูยางอ่ะ ยางเหรอ อันนี้ยางปี23เพิ่งเปลี่ยนด้วยเนี่ยยางปี23นะลูกค้าเดิมดูแลดีมาก สวยจิ๊บสวยกิ๊บเลย body เดิม body แห้งๆสวยๆ
คิดจะออกรถ คิดถึงเรา ทีที ออโต้คาร์ บริการทุกระดับประทับใจ